เล็ก แม่ให้เรียนกันยัง
อะไรนะ
แม่ให้มีกันยัง
ยังอ่ะ
แล้วเมื่อไหร่ให้มีอ่ะ
อืม น่าจะลงมั้ง
แล้วต้องอารมณ์ไหนอ่ะ
อารมณ์ ดูสิ ถ้าภาษาภาพอากาศด้วย
เอางี้สเปคเขาเปกกันแบบไหน
ก็ ชอบคนผมยาว หุ่นดี หน้าตาดี แล้วก็ดูอบอุ่นด้วย
เราว่าเราก็มีทั้งหมดเลยนะแหละ
ทำนี้ที่เธอไง
เอ่องั้นเรามีขนมไปส่งหน้าโรงเรียนทุกวันเลยนะถ้าเป็นไก่กับเราอ่ะ
เออไม่ชอบกินขนมอ่ะ
เคนี่กี่ปะ
เค้กเหรอก็ไม่ขนาดนั้น แต่ถ้าเป็นเค้กมัทฉะก็ได้อยู่นะ
มัทฉะมะพร้าวก็น่าจะอร่อยนะ
ยังอ่ะ
มัทฉะส้ม
ก็ยัง
มัทฉะช็อกโกแลต
น่าสวย แต่ถ้าเป็นมัทฉะกับโอริโอจะหามาให้เราได้ปะ
ทุกอย่างอ่ะมีเสิร์ฟให้หมดเลย แล้วก็เสิร์ฟไวด้วยละไม่ทราบว่าคนรับมีใจกลับมาหรือเปล่า
ก็ก็มีแหละ
ขอบคุณค่ะ